สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่องค์การอนามัยโลกได้มอบรางวัลนายแพทย์ลีจองวุกซึ่งเป็นการเชิดชูบุคคลที่สร้างประโยชน์ให้กับวงการสาธารณสุขนะคะเป็นครั้งแรกที่มอบให้กับคุณหมอของไทยก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจในฐานะที่เดินหน้ารณรงค์เรื่องการหยุดสูบบุหรี่มาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี คุณชลันทรโยธาสมุทรได้คุยกับคุณหมอประกิตนะคะถึงความท้าทายในการเดินหน้ารณรงค์เรื่องนี้มาตลอดค่ะ
รางวัลนายแพทย์ตรีจองวุกขององค์การอนามัยโลกที่มอบให้กับผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงด้านสาธารณสุขทั่วโลก ในปีนี้ได้มอบให้กับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ที่คุณหมอได้ทำงานด้านการควบคุมการสูบบุหรี่ แล้วก็ยาสูบในไทยมากว่า สี่สิบ ปี สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ ถ้ามองในเรื่องของรางวัลนายแพทย์ลีจองวุกคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
ให้คุณหมอเล่าให้ฟังว่ารางวัลนี้จริงๆแล้วมีความสำคัญยังไงกับคุณหมอในการได้รับครั้งนี้รวมถึงต่อการรณรงค์เรื่องการไม่สูบบุหรี่ในประเทศไทยค่ะ
แต่รางวัลนี้ก็ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีคศสองพันแปด ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตั้งขึ้นมาเหตุผลก็คือว่าผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก ดอกเตอร์ลีจงวุกเนี่ยนะครับ เป็นผู้อำนวยการอยู่สักสองปีแล้วก็ เสียชีวิตกระทันหันนะจากเส้นเลือดสมองแตกขณะอยู่ในหน้าที่นะฮะ ก็เลยตั้งรางวัลนี้ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกนะฮะ แล้วก็ไปดูวัตถุประสงค์เนี่ยเขาก็เพื่อเป็น มีมีภาษาอังกฤษสองคำ เป็น inspiration ก็คือแรงบันดาลใจแล้วก็ aspiration ให้ นักการสาธารณสุขเนี่ย ทำอุทิศทำงานให้แก่ ส่วนรวม มันทำให้ เห็นว่านะครับ การทำงานควบคุมยาสูบยังเป็นประเด็นที่องค์การอนามัยโลกให้ความสำคัญนะครับ
ด้านหนึ่งก็มีข้อมูลว่าจำนวนผู้สูบบุหรี่ในไทยก็ไม่ได้ลดลง แต่ว่าในความจริงถ้ามองในตัวเลขเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงที่ลดลงไหมคะ
แต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยเริ่มทำ แต่ตอนนั้นเราไม่มีกฎหมายอะไรเลยนะครับ จนกระทั่งเรามีกฎหมายเมื่อปี สาม สามห้า เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวเลข สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นฐานนะครับเมื่อหลังจากเราเริ่มมีกฎหมายเนี่ย สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปสูบบุหรี่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจำนวนคนสูบบุหรี่ สิบสองจุดสอง ล้านคน นะครับ ล่าสุด หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์สูบบุหรี่ลดลงมาเหลือ สิบเจ็ดจุดสี่ ลดลงมา สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ถึงครึ่งเกือบครึ่ง จำนวนคนสูบบุหรี่เหลือ เก้าจุดเก้า ล้าน นะแต่สิ่งที่จะต้องรู้ก็คือว่าประชากรวัยสูบบุหรี่เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มี สามสิบแปด ล้าน ปี หกสี่ เนี่ยมี ห้าสิบเจ็ด ล้าน คือประชากรเพิ่มขึ้น สิบแปด ล้าน ประชากรเพิ่มขึ้น สิบแปด ล้าน แต่จำนวนคนสูบบุหรี่ลดลงไป สอง ล้านกว่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้รณรงค์ หรือว่าเรารณรงค์แล้วไม่ได้ผล แล้วอัตราการสูบบุหรี่ หกสี่ ยังเหมือนกับ สามสี่ เราจะมีคนสูบบุหรี่มากกว่านี้อีก แปด ล้านกว่าคน
การเปลี่ยนรูปแบบของบริษัทบุหรี่นะคะจากอดีตอาจจะเป็น มวลยาเส้นต่างๆไปจนถึงบุหรี่ที่ขายเป็นอุตสาหกรรมตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นรูปของบุหรี่ไฟฟ้าการเรียกร้องเรื่องการไม่สูบบุหรี่กับรูปแบบบุหรี่ที่เปลี่ยนไปเนี่ย กับบริษัทบุหรี่มันมีความเปลี่ยนแปลงมาก
ไม่เปลี่ยนเลย เพราะมันเป็นบริษัทเดียวกัน นะฮะ การวิ่งเต้นการให้ข้อมูลข่าวสารการอะไรเนี่ยทำ ซี เอส อาร์ เนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับก็ก็ไม่ได้ได้มีการวิจัยกันไว้นะครับเขาก็จะตัวเขาเองก็จะวิ่งเต้น กับฝ่ายนโยบายนะอย่างประเทศไทยเขาก็ออกมาออกสื่อออกอะไรนะ แล้วเขาก็มีตั้งสนับสนุน องค์กรบางหน้าเครือข่ายบางหน้านะครับที่ออกมาขับเคลื่อนที่จะให้ ให้สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ข้อที่สามเขาก็ให้ข้อมูลที่ไม่ครบ เขาจะให้เพียงข้อมูลครึ่งเดียวนะฮะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันดีอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าไม่พูดถึงไอ้ผลเสีย แล้วเขาก็มีการ discredit คนทำงานควบคุมยาสูบ อย่างผมนี่ก็จะโดน <laughs> นะฮะโดน discredit แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ อย่างบริษัทหนึ่งนะ พอพอเขาออกผลิตภัณฑ์เมื่อปี เมื่อปีห้าเจ็ดนะเขาก็ตั้งกองทุน กองทุนนะเพื่อโลกปลอดควันบุหรี่ เป็นมูลนิธิแล้วเขาก็ประกาศว่าเขาจะให้เงิน มูลนิธิเนี่ยปีละแปดสิบล้านเหรียญ ติดต่อกันเป็นเวลาสิบสองปี เพื่อส่งเสริมวิจัยให้มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้า นะอันนี้ก็จะมา แฝงเข้ามาให้ทุนนักวิชาการ อันนี้คือความแตกต่างคือแท็กติกในการวิ่งเต้นในการอะไรนี่นะใช้องค์กรบางหน้าใช้สื่อใช้อะไร ไม่ต่างกันแต่สิ่งที่ต่างคือมันมีโซเชียลมีเดียขึ้นมาเป็นช่องทางใหม่นะครับ
รางวัลนายแพทย์ลีจองวุกที่มอบให้กับ นายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ถูกมอบให้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวรณรงค์ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็จะเป็นรากฐานสำคัญที่จะให้กำลังใจกับผู้ที่ทำงานในเรื่องของการรณรงค์เดินหน้าลดการสูบบุหรี่ค่ะ